มาในส่วนของกิจกรรมเพลงเพื่อพ่อนะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ วิทยาลัยชุมชนพังงานะคะก็ได้มีการจัดงานมหกรรมเพลงเพื่อพ่อ ดนตรีในสวน HM Song ครั้งที่ 3 ค่ะ ที่ลานกิจกรรมโรงแรมบ่อแสนวิลล่าอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา วิทยาลัยชุมชนพังงาได้มีการจัดงานมหกรรมเพลงเพื่อพ่อ ดนตรีในสวน HM Song เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันพ่อแห่งชาติและวันชาติ 5 ธันวาคม โดยมีนายไพรัตน์เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในการเปิดงาน กิจกรรมในงานประกอบด้วยการแสดงดนตรีหลากหลายรูปแบบ ทั้งดนตรีไทย ดนตรีสากล และการนำเสนอบทเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ 9 บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น มีการออกบูธผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่นขนมพื้นบ้าน และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากพืชท้องถิ่น ให้ผู้เข้าชมนั้นได้ทดลองชิมฟรี
หลังพิธีเปิดงานประธานในพิธีได้มอบรางวัลการประกวดวาดภาพคิดถึงพ่อหลวง โดยใช้แนวคิดจากเนื้อเพลงคิดถึงพ่อหลวง และมอบรางวัลการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์หลังจากนั้นเป็นการแสดงจินตลีลาประกอบเพลงคิดถึงพ่อหลวงโดยโกไข่ดร.จุมพลทองตันและนักเรียนโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยาและยังมีการแสดงอีกหลากหลายชุดนะครับก่อนจะมีกิจกรรมจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ